อ่ะก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าเจริญสุขเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคน อ่านั่งฟังแบบง่ายๆเอามือลงนั่ง นั่งให้มันเรียบร้อยประมาณจะบ่เกิน สิบห้านาทีนะอาตมาบอกน้อยหนึ่ง ก็พอได้เกิดนั่นซื่อดอกภาษาบ้านเฮาก็ว่าย่องกินข้าวนั่นล่ะ นะเพราะว่าศาสนาพิธีศาสนาบุคคลก็คนเฮานี่ล่ะ เอาคนเฮาเป็นศาสนาพิธีเอาว่างั้นเฮาเฮ็ดศาสนาพิธีบ่ล่ะศาสนาสถานก็มีนี่ มีบ้านแม่นิดนี่ เฮ็ดเอาบุญเฮียนถือว่าเอาบุญเฮียนนะมื้อนี้แล้วก็ เป็นศาสนาธรรมเกิดเนี่ยอาตมาใส่วิธีแสดงหรือว่าญาติโยมเฮาก็นั่งจังซี่ก็เป็นการแสดงต่างคนก็ต่าง เฮ็ดนี่ด้วยความเข้าใจกันเพราะว่าเฮาเป็น พุทธศาสนาเพิ่นว่าสี่อย่างนี่มันเป็นเบ้าหล่อหลอม เฮ็ดให้แนวทางเนี่ยมันเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเกิดความพร้อมเพรียงกัน เฮ็ด คันเฮาเรียบเรียงได้แล้ว เฮาก็มาเฮ็ด สิเฮ็ดอันใดก่อนก็ได้ อันใดหลังก็บ่ได้นั่น แต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิไปกินก่อนก็บ่ไหวนะนะ <laughs> เฮาก็ต้องเฮ็ดเรียบเรียงไปตามลำดับนั่นน่ะเพิ่นว่า เพิ่นว่าอนุอ่าเพิ่นว่าอันตัวหนึ่งอ่ะ ตัวใดล่ะตัวว่าเรียงไปลำดับนี่นะ อนุปุพพิกถานั่นล่ะเว้าไปตามลำดับว่าทานว่าศีลว่าแม่นบ่ เรื่องของกรรมเรื่องของความสุขนั่นล่ะ การใส่กรรมเรื่องโทษของกรรมนำแน่ เนกขัมมะการออกจากกรรมเฮาก็เว้าไปตามลำดับ เฮ็ดให้มันเกิดมรรคเกิดผลนั่นล่ะ เฮามาเฮ็ดอยู่นี่บาดนี้เฮาอยากได้หยังบาดนี้ เพิ่นว่าคันว่าเฮ็ดบุญเฮียนเนาะ ไล่ ไล่ผีป่า เนี่ยคันยังมา แม่นิดมาเฮ็ดจังซี่ ไล่ผีป่าไล่ผีป่าเข้าไปในป่าเนาะเอาผีบ้าน เอิ้นผีบ้านเข้ามาอยู่ในเฮียน เฮ็ดจังไดบาดนี้ ก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องมา พี่น้องก็สิมาเบิ่งก็เอ้ยเฮียนเพิ่นเปลี่ยนบ่นอน่ะนะ คันเฮียนหกอยู่ก็เก็บเฮียนให้มันหกให้มันเปลี่ยนนั่นแหม นั่นล่ะคือเอาบุญบ้าน บ่แม่นว่าเอาบุญบ้านบ้านมันบ่ได้ฮู้เรื่องอิหยังนี่ เห็นบ่ แค่คันว่าเอาบุญบ้านเฮาก็เฮ็ดให้บ้านมันเปลี่ยนเฮ็ดบ้านมันเป็นตาอยู่น่ะแม่เฮ็ดบ้านมีความสุขแหมมันบ่แม่นิด เฮ็ดงามกว่าเก่า เฮ็ดมันโล่งกว่าเก่าน่ะนะจากมันรกๆอ่ะเฮ็ดมันสะอาดกว่าเก่าเพิ่นเอิ้นว่าเอาบุญเฮียน เปิดบ้านเพื่อต้อนรับหยังเฮาชาวพุทธนี่เปิดบ้านเพื่อต้อนรับ พระภิกษุ สงฆ์ ต้อนรับด้วยความจิตเมตตาเด้ต้องเปิดบ้าน ต้อนรับเพิ่น เฮ็ดหยังปีหนึ่งอะปีละเที่ย ส่วนใหญ่บ้านเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดตั้งแต่สมัยซุมื้อเนาะแฮ่งเฮ็ดอันเฮ็ดแบบบ่อธิบายสู่เด็กน้อยฟังเฮ็ดจั่งใดพ่อใหญ่ เอาเสียกผูก เสียกผูกจ้องอ้อมบ้านแหม เอาเสียกผูกจ้องอ้อมบ้านแล้วบ้านนี่เอาเอาดินทรายกับหินใส่กระตาไป เอาไปจั่งใดแล้วก็เอาไปแล้วก็ไปตั้งไว้แล้วเนี่ยครูก็สิน้ำมนต์ใส่ ก็บ่รู้จักเด้เพิ่นเอาไปเฮ็ดอิหยัง พอรู้จักบ่
ผม
บ่มีแนวป้องกัน เพิ่นเอาไปเป็นเครื่องหมายเพื่อให้เป็นข้อคิด กับเฮาให้เกิดปัญญาซื่อเดะดินทรายนี่หนึ่งมันบ่อมน้ำ จิตใจเฮานี่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดคือดินทรายได้บ่ เวลาหมู่ฮ้ายมานี่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซาจั่งสิเซาง่ายนะจั่งสิเซาเครียดนะ จั่งสิบ่สูนให้เขา อย่ามันอมน้ำอย่ามันอมทุกข์ นั่นล่ะ เพิ่นเฮ็ดเป็นเครื่องหมายไว้เดะเฮ็ดให้เฮาเกิดปัญญาเดะ หินนี่คือว่าเห็นบ่ เว้าศีลสู่ฟังน่ะใจหนักแน่นคือหินหนักมืนเพิ่นว่าแม่นบ่ เฮ็ดมันใจมันหนัก หนักอยู่ในศีลเด้บ่แม่นบ่แม่นหนักแล้วไปโยนใส่หมู่มันผิดกันเด้ หนักแน่นหมายถึงการต่อสู้เฮาสิเฮ็ดศีลห้ามันครบบริบูรณ์ให้เป็นมนุษย์สมบัติให้มันเต็มมนุษย์สมบัติมีสองอย่างหนึ่งเด้ข้อแรกหนึ่งทานอันสองก็คือศีลห้า คือมนุษย์สมบัติเฮานี่มีแค่สองอันนี้เด้คันเฮาเฮ็ดได้แล้วบัดนี้เทวดาสมบัติมันสิมาคันเฮาตายไปเฮาก็ไปเป็นเทวดาไปพักผ่อน เทวดาสมบัติมีสมบัติอยู่สองอย่างหนึ่งหิริกับโอตตัปปะความละอายชั่วกับกลัวบาปมีสองอย่างนี่ ก็มีเท่านั้นแต่ขนาดเฮามาอยู่ปานนี้เฮายังบ่รู้จักว่ามนุษย์สมบัติเฮามีมีอยู่แค่สองอย่าง มีทานคือการให้กันปันกัน การบ่เปรียบผู้อื่นนั่นน่ะการเสียสละเพิ่นเอิ้น แม่นบ่ เพราะว่าความตระหนี่ขี้เหนียวนั้นมีกันทุกคน อืม ยังว่าโยมไปคุยกับผู้เฒ่านี่มันยากแต่เรื่องหารายได้เรื่องเงินเรื่องหยังอันนั้นมันเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งอ่าแค่อันหนึ่งอืมเฮาก็ต้องเบิ่งเอานั่นล่ะนั่นล่ะที่เพิ่นพาเฮ็ดอยู่นี่มันเป็นอุบายอุบายหนึ่งซื่อๆเดะ เฮ็ดบุญเฮียนบุญหยังหมู่นี่ เพื่อที่ให้พระขึ้นมานั่งให้มาเบิ่งพระก็ได้ย้องโยมนั่นนะ พี่ป้องป้องน้องอายมาก็มาเห็นมาเออบ้านก็เป็นตาอยู่เฮ็ดจั่งใดบ้านเรือนมันจั่งสิเป็นตาอยู่มันเป็นนั่นก็ความเว้าความจานี่ตัวหลัก แม่นบ่ ความเป็นอยู่การใช้จ่าย คันเพิ่นเว้าเป็นข้อใหญ่แม่นบ่ล่ะเว้าเป็นข้อใหญ่เพิ่นเอิ้นว่าทิฏฐธรรมิกตประโยชน์ประโยชน์เบื้องหน้านั่นล่ะ หาพศบ้านเฮาว่าหากินมันกุ้มปากเก็บให้มันได้เก็บมันได้แล้วก็ฮัก
ใส่มันเป็นมัน
เออใส่มันเป็นแล้วก็เฮ็ดอยู่กับเรือนเฮ็ดมันบ้านเป็นเทพบ้านเทวดา แล้วก็ใช้ชีวิตอย่ามันติดอีโก้หลายมันก็มีสี่อย่างนี่ที่เว้าเป็นภาษาบาลีก็อุฏฐานะเห็นบ่ล่ะอุฏฐานะสัมปทาอารักขสัมปทากัลยาณมิตตตาแล้วก็ อ่าตัวตัวที่สี่เนี่ยคือสมชีวิตา อันนี้บอกเป็นภาษาบาลี เฮาก็เฮ็ดเบิ่งติล่ะ ก็ส่วนใหญ่แล้วมันก็ ส่วนใหญ่หากินบ่ค่อยกุ้มปากนี่เนาะเฮาหากินเก่งอยู่ <laughs> หาเก่งแต่ว่ารักษาบ่ได้ว่านี่ นั่นล่ะเพิ่นว่าคันหามาแล้วก็ต้องเก็บมันเป็นแม่นบ่ เบิ่งหูหัวเจ้าของกันตัวเนาะ แม่นบ่ เฮ็ดหูหัวก็เบิ่งเว้าสู่กันฟังนี่นะกัลยาณมิตรตาก็ ก็ลูกเต้าเรา เราหลานเฮานี่เฮ็ดจังไดมันจังสิบ่ผูกเวรสร้างกรรมให้กันเฮ็ดจังไดมันจังสิเกื้อกูลกันเฮาก็ต้องอธิบายสู่กันฟัง บ่แม่นเอาเงินมาเอามามาไว้นำแม่นี่สู้เก็บบ่เป็นดอกใช้บ่เป็นดอกสู้เด็กน้อยเอาว่า แม่นบ่แม่นิด ก็ต้องปันให้เขาคือกันล่ะเนาะคิดเรื่องหยังกันเจ้ายัน <laughs> ก็อุอังให้เว้าสู่ฟังก็เฮ็ดมันเป็นนั่นน่ะยายเฮ็ดให้บ้านมันเป็นเทวดาบ้านเทวดาบ้านน่าอยู่บ้านมีความสุขนั่นล่ะเฮาก็ฝึกเอา ที่เพิ่นเฮ็ดไว้อุบายทั้งหมดนี่มันเป็นเฮ็ดให้เฮาเกิดปัญญาบ่แม่นว่าเฮ็ดเฮาเฮ็ดตามประเพณีเดะทำประเพณีทำสืบๆกันมาอ่าซุมื้อนี่มันเป็น อ่าเพิ่นเว้าไว้สิบอย่างนั่นล่ะเฮ็ดสืบๆกันมาอ้างตำรับตำราพวกมื้อนี่ บางทีมันบ่ทันได้ถูกทั้งหมดดอก เฮาเบิ่งคือยังพาเฮ็ดว่าหั่นล่ะ คันเฮาเฮ็ดเฮ็ดจั่งซี้แล้วตอนแรกก็งงเพราะว่าหยังมันมันคนละอย่างกันกับไปเฮ็ดอยู่บ้านแม่นบ่ บัดนี้พอเฮ็ดพอนั่งคิดไปนะเอ้ามันก็อันเดียวกัน เพิ่นว่าศีลก็มันก็ศีลอันเดียวกันก็เริ่มจากปาณาติบาตเออการเข้าสู่ไตรสรณคมก็เริ่มจากพุทธังธัมมังสังฆังคือเก่าแม่นบ่ล่ะเออก็เรียบเรียงเฮ็ดมากันตันถวายทาน จริงๆน่ะมันก็เฮ็ดเป็นแค่เป็นเบ้าหล่อหลอมเฮ็ดเป็นเรียบเรียงขึ้นมา เพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงสุดท้ายก็คือศาสนธรรมเนี่ยธรรมนี่เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งได้มาสอนใจเจ้าของเฮาได้บัด เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งได้พึ่งเจ้าของได้ ที่เพิ่นว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยาน เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิเฮ็ดได้ ผู้อื่นก็พึ่งบ่ได้เฮาก็ต้องมาพึ่งเจ้าของต้องฝึกหัดพัฒนาเฮ็ดเอาเอง คือเพิ่นว่าเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มบ่ไปอิ่มท้องผู้พุ่นเขาบ่กินน่ะ เฮ็ดฝึกหัดพัฒนาเฮ็ด คือสิคือสิง่ายเดะตอนน้อยๆเฮาก็ว่าโอ้ยใหญ่แล้วคือสิสำบายกินเอาเองบ่ต้องให้มีผู้ใดป้อนน่ะนะ แม่นบ่ นี่ล่ะเฮ็ดคือกันนี่ล่ะศาสนาพิธีมื้อนี้ล่ะ กินเป็นแล้วก็อย่าให้ป้อนย่างเป็นแล้วก็สิมาให้งมกันอุ้มกันเจียอยู่มันก็หนัก แม่นบ่ ก็ยังว่าให้แนะนำพร่ำสอนว่าอยากให้พากันเกิดความแกล้วกล้าในเฮ็ดศาสนาพิธีหยังต่างๆนี่กล้าเว้าบ่ต้องว่าโอ้ถ้าพ่อใหญ่มักกะทายกผู้นั้นผู้นี้มานั่นเจ้าของบ้านก็ว่าได้เฮาก็เว้าได้ทุกคนพยายามฝึกพร้อมกัน
เพียงแต่ว่ามันเข้าคนละปล่องซื่อๆว่าติ
ว่า เออบ่เป็นหยังคีย์มันอาจสิตอนแรกอาจสิบ่เสียงสูงเสียงต่ำ ค่อยๆปรับใส่กันแล้วก็ลงตัวกัน บ่เป็นเรื่องยากเฮาชาวพุทธนี่คือ มันถ้อยๆซี้ถ้อยอาศัยกันเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ลงตัวกันคือเก่า เพียงแต่หนึ่งเฮาขาดผู้นำผู้หลัก นี่ล่ะ ตัวที่ดึงญาติโยมไว้คือยังไปวัดไปวาคือกันนั่นน่ะ พระนี่บ่แม่นเรื่องง่ายเดะสิเฮ็ดให้ออกฮักกันได้ อาตมายังว่าอยู่วัดอาตมาก็ยากอยู่เดะ <laughs> บางหม้องนี่ ทะเลาะกันดีๆว่าไม่ออก บางทีก็มาญาติอันอิหยังอันวอใหญ่วอวัดเพิ่นเนี่ยล่ะญาติแบ่งถ้วยแบ่งชามแบ่ง <laughs> ซ้อนกันอยู่นี่ล่ะมันยาก <laughs> บางทีก็คือให้แต่ผู้เดียวแต่ผู้ขาบ่ให้บ่ได้เขาว่าอืมเป็นแต่ได้ผ้าไหมผ้าหยังมาเป็นจั่งยากเนาะยาย เออมันเป็นนี่ มันก็อยู่กับวิธีความเว้าของเราแหน่นี่ล่ะเฮ็ดก็ฝึกหัดพัฒนา อ่ะก็พอสิได้เข้าใจนำเนาะเฮ็ดได้บุญส่ำนี้ล่ะ อืม
มันเข้าใจแน่อยู่ดอกมันมีผู้ว่าเรียบเรียงให้ฟังมันก็ดีแล้ว
ก็คือ อืม
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีอยู่สองข้อคืออาจารย์ว่านั่นล่ะ
เออ มีบ่หลาย
เบรกหน้ากับเบรกหลังหิริ
อืมเฮาสิเรียบเรียงเฮาเฮ็ด คือบางทีเฮาบ่เคยนั่งพินิจพิจารณาเรื่องพวกหมู่นี้ลองเบิ่งเฮ็ดเรื่องง่ายจริงๆแล้วพระนี่ควรสิพาโยมไหว้พระแต่ก่อน เฮ็ดหลายอยู่บ่อาตมาถามแหน่ว่าหั้น
ฮะ
เฮ็ดหลายเฮ็ดโดนอยู่บ่อาตมาพาเฮ็ดอยู่หั้นส่ำไหว้พระส่ำ
โดนดอก
เออ
ก็ธรรมดา
สิบ่แม่นน้อยกว่านั่งสวดพระหุงบ่
ฮะ
บ่แม่นสิน้อยกว่าสวดพระหุงอยู่บ่
มันก็น้อยอยู่สวดพระหงส์สวดไอ้
เออนั่นน่ะ บางทีสวดบ่แปล
นี่ล่ะตึก
โยมก็บ่ค่อยได้ยินได้ฟังได้ฟังแต่บาลีหลายบางทีมันก็แปลบ่ได้
อิติปิโส สวดพระหงส์ นี่ล่ะ
แต่ขนาดฟังฟังแปลอยู่ก็เป็นนกแก้วนกขุนทองซื่อๆเดะ
ก็เฮ็ดไปตามนั่น
บ่แม่นเรื่องง่ายปานใดเดะ
โอ้โหนะโม
เพราะว่ามันทับศัพท์อยู่ของทุกอย่างเนี่ยมันทับอยู่ เห็นบ่คือยังเว้าสู่ฟังว่าหินกับทรายเพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นเครื่องหมายหยัง เฮาบ่รู้จักเฮาว่าเฮามาไล่ผี เพิ่นเอามาหว่านใส่หลังคาเรือนนี่หว่านใส่เฮ็ดหยังปลุกเรียกให้ลุกปลุกให้ตื่น นอนตื่นแล้วไปเรือนหลังนี่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบ่แม่นหว่านเอาไปปล่อยแซงกันนี่ยาย แม่นบ่บ้านเฮาแฮ่งเฮ็ดใส่กันเนาะ หว่านหินนั่นบุญเดือนเจ็ดเนาะบุญชำหะแหม หว่านนั่นหินโคบโคบใส่หลังคาเรือนกันแตกโคบโคบเพิ่นว่าไล่ผีไล่หยัง
กันเมาเพื่อนนั่นทำพิธีเนาะอันกันกันพระอันเพิ่มเพิ่นโพน้ำน้ำบ้านนี่เพิ่นกับเฮ็ดท่องหน้างัวสีแกนบ่ล่ะ
อา เออๆ
เฮ็ดนะ โค้งไปน้ำเฮียนนี่มันมี
เออ
สายสิญจน์บ่เด้
เออ
เฮ็ดสายสิญจน์อ้อมแล้วก็มี ไอ้พวกนี่ล่ะสายหินนับเอาอันหลุมละเจ็ดก้อน
อืม เออ
ใส่ใส่เนี่ยบาดนี้มันเหลือนั่นก็
เออ
บาดนี้ก็ทำพิธีแล้วแล้วก็ วาน
เออ
ก็คือว่าป้องกันผีปีศาจอิหยังที่เขามาสิ่งไรสิ่ง
ที่ทั้งหมดนั่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหนังอุบายไว้หมดนั่นน่ะ
ชั่วร้ายออกหนีจากบ้านจากช่องสินะ
พวก พวกธงหน้าม้าพวกหยังต่างๆนั่นมันเป็น
เออนั่นแหละท่อง
มันเป็นอุบายสอนธรรมะทั้งหมดนี่
เป็นเขาเฮ็ดจังสั้นมากนั่นนะ
คืออย่างขาวแดงขาวดำจั่งซี้นะ
ตามไปเคยไปเห็นมานะ
ขาวแดงขาวดำนี่เพิ่นเอิ้นว่าจิต
เคยเคยไปมันนี่
อ่าชีวิตนี่เฮ็ดเฮ็ดกรอบไว้เห็นบ่ชีวิตให้มันมีกรอบบ้านเฮาเห็นบ่เด็กน้อยเกิดมาเพียงคือเด็กน้อยถิ่มใส่กระด้งชีวิตให้ชีวิตมันมีกรอบ
อย่างเขาดำนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดใส่ท่ง
มีกรอบของชีวิตมีศีลมีธรรมนั่นล่ะเพิ่นว่า อย่ามันออกนอกกรอบหลายน่ะนะคันออกนอกกรอบหลายมันก็ควบคุมยากนะนะบอกยากสอนยากนะนะชีวิตเฮ็ดมันมีกรอบนำแน่น่ะ เพิ่นยังว่าเฮ็ดมีกรอบแล้วก็อย่าปรุงแต่งหลาย ขาวดำขาวแดงแม่นบ่ ปกติข้าวก็ธรรมดาบ้านเฮาแม่นบ่ล่ะ ยังไปตีขาวดำขาวขาวอีกนะ <laughs> เดี๋ยวก็ว่าขาวแดงอีก
เขา แดงเขา
อย่าอย่าคิด
ดำมันล่ะ
ปรุงแต่งหลายอย่าเอาความรู้มาฆ่าเจ้าของเพิ่นว่า ภาษาบ้านเฮาว่าอย่าเอาความรู้มาฆ่าเจ้าของ เฮ็ดบ่แม่นรู้หลายหรอกมันเป็นโพโลน่ะนะ
มันว่าแม่นความรู้ก็แม่น คนโบราณเขาเจ้าเคยพาเฮ็ดก็เลยเฮ็ดนำมาแต่ซั่นล่ะมันเป็นจั่งซั้น
เออก็นั่นน่ะเฮ็ดแล้วบัดนี้บ่มีผู้ใดอธิบายเรื่องพวกนี้โยมก็เลยเฮ็ดเฮ็ดตามๆกันมาดึงเด็กน้อยซุมื้อนี้เขาบ่สนใจเลย
เออ ก็เฮ็ดมาตามนั่นแล้ว พระเพิ่นก็พาเฮ็ดก็เฮ็ดนำแล้วผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อั่นเกิดก่อนจั่งซี้
นี่ล่ะ คือยังสายศีลนี่เพิ่นเป็นหยังคือโยงอ้อมบ้าน
เออ
ก็เพื่อสายใย
นะ เกิดมาก่อนเฮ็ดนำนำคล้องเพิ่นนั่นล่ะ
สายใยสายสัมพันธ์ ให้ฮัก ให้ฮักกันอย่าให้มันขาดเส้นสายพวกมื้อนี้ แต่ส่วนใหญ่น่ะเฮียนใกล้กันก็บ่เริ่มบ่อยากเบิ่งกันเลยเนาะ
คนคู่มื้อนี่ไคล่ะไคกว่าแต่กี้อยู่
<laughs>
ก็บ่เห็นแก่ตัวปานใดดอกอยู่ใกล้กันก็รู้จักกันว่า
เริ่มบ่คุยกันแล้วเริ่มเริ่มอยากเป็นไทยกรุงเทพน่ะนะ
อืมคันซุมบ่คุยกันนี่ คันซุมเห็นแก่ตัวเห็นแต่นั่นก็บ่คุยกันนี่บ่เข้าใจกันนี่ก็มีอยู่ดอกหลายอยู่
แม่นบ่ แม่นบ่
เฮ็ดจั่งใดลูกหลานจั่ง
อ้าวเขาห้องแต่ไว้ส่ำนี้แล้วเนาะอ้าว เดี๋ยวเอาน้ำกวนน้ำกวนน้ำรับพร
เอา